ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ร้านที่บรรทัดทอง นะโอดครับบอกโอ้โห ร้านตอนนี้แทบจะไม่มีคนเลยนะ เออเงียบมากไม่มีคนเลยปกติ สองสาม เดือนเปิดมาเนี่ยโอ้โหคนเต็มเลยนะแต่ตอนนี้คือไม่มีคนเลยเงียบมากว่าอย่างนั้น เนี่ยร้านที่ก็เรียกว่ากำลังเป็นกระแสบรรทัดทองค่าเช่าที่อย่างมหาโหด เออ นะครับก็ปิดไปหลายร้านแล้วนะ แต่บรรทัดทองตอนแรกแอดมินก็ว่าจะไปอยู่เหมือนกันแต่คิดดูแล้วไม่ไปดีกว่าเว้ย นะ เออไปแล้วก็ไม่รู้จะจอดรถตรงไหนเว้ย เออแล้วก็มีลูกด้วยนะครับไปก็ต้องกระเตงกระเตงลูกไปอีกนะ ร้อนอีกนะ เออไปก็ต้องไปต่อคิวยาวอีกโอ้ไม่รู้ร้านไหนอร่อยอีกนะครับ เออนี่แหละฮะร้านบรรทัดทองความสุดท้ายเป็นไงตอนแรกก็เห่อเห่อกันนะเห่อกันตอนแรกตามกระแสนะครับใน TikTok เขารีวิวเยอะรีวิวโอ้โหอร่อยร้านนี้อร่อยไปกินพอไปกินจริงไม่อร่อยไง คนก็เลยไม่ไปไปทีเดียวไง เออเป็นอย่างนั้นแหละครับเป็นร้านตามกระแส TikTok นะ เออคนไปแล้วก็เข็ด อืมเข็ดแล้วก็ไม่ไปแล้ว นะถ้าอร่อยจริงก็คนก็จะไปซ้ำแต่ถ้าไม่อร่อยคนก็ไม่ซ้ำ นะครับ นะ แถมก็เศรษฐกิจก็แย่ด้วยตอนนี้เออก็ผสมผสมกันไป นะครับเอออย่าว่าแต่บรรทัดทองเลยฮะบรรทัดไหนก็แย่ครับตอนนี้บรรทัดดำบรรทัดแดงตอนนี้ นะเออ นะครับโรงกงโรงเกลือก็แย่กันไปหมด นะ ตลาดโรงเกลือก็โอดเหมือนกันโรงเกลือสระบุรีก็เงียบก็ไม่มีคน นะ เนี่ยนะฮะโอ้โห นี่แต่แต่ถ้ามีคนละครึ่งนะร้านไหนขายดีหมดอ่ะ อืม นะถ้ามีคนละครึ่งลุงตู่ นะครับขายดีทุกร้าน แต่ตอนนี้มันไม่มีไง อืมก็ต้องต้องจ่ายคนเดียวเต็มๆแล้วก็เศรษฐกิจตอนนี้ก็ชะงักงัน นะครับก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันนะแม่ค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดครับนะว่าตลาดมันเงียบ นะ ก็มีแต่คนเสื้อแดงนั่นแหละที่ที่ออกมาแถนะบอกโอ๊ยทำไมไม่ดูร้านนั้นสิร้านนั้นก็ขายดีทำไมไม่ดูร้านนี้สิร้านนี้ก็ขายดีอะไร พวกเสื้อแดงเสื้อแดงยังอวยอยู่นะ ยังยังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ยอมรับความจริง นะครับ เชิญอวยต่อไปเถอะนะให้มันเจ๊งให้มันพังพินาศทั้งแผ่นดินก่อน นะต่อให้พังพินาศทั้งแผ่นดินนะไอ้พวกเสื้อแดงมันก็จะไม่ยอมรับ มันก็จะโทษมันเป็นเพราะลุงตู่นั่นแหละ นี่มันก็จะโทษยังไงนะมันเป็นเพราะลุงตู่เผด็จการนั่นแหละ มันเป็นเพราะเอ่ออันโน้นอันนี้นั่นแหละนะ ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนั่นแหละมันก็ยังมีร้านขายดีอยู่แหละเห็นไหมเห็นไหมร้านที่เขาขายดีอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมทำไมไม่มองร้านที่เขาขายดีล่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอย่างเงี้ย เออใช่ไหม เออนะครับนี่มุมมองของคนเสื้อแดงก็จะเป็นงี้แต่ถ้าเป็นรัฐบาลลุงตู่มันก็จะบอกโอ๊ย ด่าลุงตู่ เนี่ยคนเสื้อแดงมันวิสัยทัศน์มันมัน มันอยากจะอวยอะนะอืม นะเชิญอวยต่อไปครับดีแล้วนะให้มันอวยต่อไปเถอะจะได้พังพินาศทั้งประเทศ เออให้มันเจ๊งทั้งประเทศ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ